การเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องตัดหญ้าก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการทำงานให้ได้ปริมาณงานที่เยอะขึ้นแล้วก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนลดค่าแรงในการเก็บเกี่ยวข้าวลงไปได้อีกส่วนหนึ่งวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการที่จะนำไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูสำหรับวิธีการตัดเราจะใช้วิธีการเหวี่ยงเครื่องตัดหญ้านะครับเหวี่ยงให้ตะกร้าเนี่ยลอยไปด้านหน้าซึ่งความกว้างของหน้าที่เราตัดนะครับไม่ควรจะเกิน หนึ่งจุดห้า เมตรเพราะว่าเราตัดหนึ่งทีเราจะได้หนึ่งกำมือพอดีส่วนเรื่องความสูงของตอซังจะขึ้นอยู่กับการปรับสายสะพายด้านหน้าของเราปรับให้เหมาะสมว่าเราจะไว้ตอซังสูงหรือจะเอาไว้ตอซังต่ำ อ่านี่นะครับระยะที่เราพูดถึงนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยตัดออกมาก็จะเรียงเป็นแถวยาวก็คือเราสามารถที่จะมองทะลุแล้วก็เดินได้สบายซึ่งมันจะทำให้ง่ายต่อการเก็บแล้วก็การมัดเป็นฟ่อนการใช้เครื่องตัดหญ้ามาเกี่ยวข้าวก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถย่นระยะเวลาได้เป็นอย่างมากซึ่งหนึ่งไร่จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จหลังจากตัดแล้วนะครับเราก็จะผึ่งแดดไว้สองแดดนะครับแล้วเราเก็บเป็นมัดเป็นฟ่อนเพื่อที่จะนำไปนวดต่อไปเราสามารถที่จะใช้ได้กับข้าวสายพันธุ์ที่มีต้นเตี้ยเป็นข้าวที่ยืนต้นนะครับไม่ล้มนะครับส่วนข้าวที่ล้มที่มีต้นสูงเราใช้ไม่ได้เทคนิคการเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องตัดหญ้าเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องตัดหญ้านะครับการเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องตัดหญ้าก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการทำงานให้ได้ปริมาณงานที่เยอะขึ้นแล้วก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนลดค่าแรงในการเก็บเกี่ยวข้าวลงไปได้อีกส่วนหนึ่งซึ่งเทคนิคในการเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องตัดหญ้าก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ได้รับความนิยมอยู่เป็นจำนวนมากสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการทำงานได้ปริมาณที่เยอะวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการที่จะนำไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเครื่องตัดหญ้าเป็นเครื่องสะพายข้างจะเป็นรุ่นไหนก็ได้แล้วก็มีใบตัดหญ้านะครับใบตัดหญ้าที่เป็นใบเลื่อยวงเดือนตัวนี้สำคัญมากเราไม่สามารถที่จะใช้เป็นใบอย่างอื่นได้นอกจากนั้นแล้วอุปกรณ์เสริมสำหรับการเกี่ยวข้าวจะจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ในการรับข้าวหรือเขาเรียกว่าตะกร้าสำหรับการเกี่ยวข้าวตัวนี้เราสามารถนำมาติดตั้งได้เลยเพราะว่าตะกร้าที่จะใช้ในการรับข้าวเนี่ยเขาจะมีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไปซึ่งโดยปกติก็จะราคาอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองติดตั้งได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งกับเครื่องตัดหญ้าสะพายข้างได้ทุกรุ่น ลักษณะตัวอย่างของตะกร้าที่จะใช้รองรับข้าว นี่นะครับตะกร้าที่จะใช้สำหรับการรองรับข้าวแล้วก็ทำให้ข้าวเนี่ยเป็นกองเป็นแถวเป็นแนวสิ่งที่สองก็จะเป็นสายที่เราจะใช้ในการพยุงส่วนที่เป็นหัวนะครับเพราะว่าส่วนนี้เมื่อเราใส่ตะกร้าเข้าไปมันจะหนัก สำหรับวิธีการสะพายขั้นตอนแรกเลยอันนี้จะเป็นสายสะพายเครื่องที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วเขาเรียกว่าเครื่องสะพายข้างตัวนี้เราก็สะพายตามปกติแล้วก็ตัวนี้จะเป็น สายพยุงด้านหน้าที่เราทำขึ้นมาหรือใครที่มีตัวที่เป็นสายสะพายที่ดีก็สามารถใช้ได้ตัวนี้เราประยุกต์มาใช้งานโดยใช้ผ้าขาวม้ากับเชือกตัวนี้ก็สะพายเช่นเดียวกันมือเนี่ยเราจะไม่ต้องไปยกเครื่องเราจะใช้แค่บังคับในการสะบัดในการแกว่งระยะการปรับสายนะครับควรที่จะปรับให้เหมาะสมกับการทำงานของตัวเองด้วยอีกอย่างหนึ่งประโยชน์ของสายตัวนี้จะทำให้เครื่องเนี่ยไม่ติดพื้นจนเกินไปสามารถที่จะตัดได้ง่ายขึ้นสำหรับวิธีการตัดเราจะใช้วิธีการเหวี่ยงเครื่องตัดหญ้านะครับเหวี่ยงให้ตะกร้าเนี่ยลอยไปด้านหน้าซึ่งความกว้างของหน้าที่เราตัดนะครับไม่ควรจะเกิน หนึ่งจุดห้า เมตรเพราะว่าเราตัดหนึ่งทีนะครับหนึ่งตะกร้าเนี่ยเราจะได้หนึ่งกำมือพอดีส่วนเรื่องความสูงของตอซังจะขึ้นอยู่กับการปรับสายสะพายด้านหน้าของเราปรับให้เหมาะสมว่าเราจะไว้ตอซังสูงหรือจะเอาไว้ตอซังต่ำเดี๋ยวเราจะไปสาธิตให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับระยะที่เราพูดถึงนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยตัดออกมาก็จะเรียงเป็นแถวยาวนะครับก็คือเราสามารถที่จะมองทะลุแล้วก็เดินได้สบายก็คือเขาจะเป็นแถวเป็นแนวที่สวยงามซึ่งมันจะทำให้ง่ายต่อการเก็บแล้วก็การมัดเป็นฟ่อนนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจการใช้เครื่องตัดหญ้ามาเกี่ยวข้าวก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถย่นระยะเวลาได้เป็นอย่างมากนะครับโดยปกติแล้ว ข้าวหนึ่งไร่นะครับเราเกี่ยวหนึ่งวันเนี่ยจะไม่เสร็จก็คือเราสามารถที่จะใช้เครื่องเนี่ยมาตัดหรือมาเกี่ยวซึ่งหนึ่งไร่จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะครับหลังจากตัดแล้วนะครับเราก็จะผึ่งแดดไว้สองแดดนะครับแล้วเราเก็บเป็นมัดเป็นฟ่อนเพื่อที่จะนำไปนวดต่อไปสำหรับเทคนิคการใช้เครื่องตัดหญ้ามาเกี่ยวข้าวเราสามารถที่จะใช้ได้กับข้าวสายพันธุ์ที่มีต้นเตี้ยเป็นข้าวที่ยืนต้นนะครับไม่ล้มนะครับส่วนข้าวที่ล้มที่มีต้นสูงเราใช้ไม่ได้ตัวนั้นจะมีปัญหาเป็นอย่างมากสำหรับคนที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำดูได้เทคนิคการเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องตัดหญ้าเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ